สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่Tasanook24 แหล่งรวมเรื่องราวสุดฮอตข่าวลึกเจาะใจ และบทวิเคราะห์แบบจัดเต็มที่คุณจะหาไม่ได้จากที่ไหนวันนี้เรามีประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็น Talk of the Town ในวงการบันเทิงไทย กับกรณีที่กลายเป็นกระแสร้อนระหว่าง เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ และ Ae Pasin ที่กำลังถูกพูดถึงไปทั่วโลกออนไลน์ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวซุบซิบธรรมดาแต่ยังสะท้อนถึงความซับซ้อนของความสัมพันธ์การสื่อสาร ในที่ทำงานและคุณค่าของการให้เกียรติ ซึ่งกันและกันในวงการที่เต็มไปด้วยการจับตามองมาร่วมสำรวจเบื้องลึกของเหตุการณ์นี้ และมาดูกันว่า เราสามารถเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของพวกเขาได้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากบทสัมภาษณ์ที่สร้างความฮือฮาของ เอ พศิน ซึ่งเปิดเผยความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อ เจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ว่าเขามองเธอเกินกว่าเพื่อนคำพูดที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัวกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของกระแสที่ทำให้ผู้คนตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่แล้วเจนี่ก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนเธอไม่ได้สนิทกับเอในแบบที่หลายคนคิดความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นเพียงการทำงานร่วมกันในโปรเจกต์เหรียญหลวงปู่ศิลาเท่านั้นเจนี่ย้ำถึงความสำคัญของครอบครัวโดยเฉพาะลูกของเธอซึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต นอกจากนี้เธอยังตอบคำถามเรื่องข่าวการบวชการจัดการกับคอมเมนต์เชิงลบและกระแสจิ้นกับ Ploy Chermarn ด้วยความมั่นใจและความเป็นมืออาชีพในวงการเรื่องนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนให้เห็นถึงมิติของชีวิตในวงการบันเทิงแต่ยังเป็นบทเรียนของการสื่อสารความชัดเจนและความเข้มแข็งท่ามกลางกระแสวิจารณ์ ในวงการบันเทิงที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของบุคลิกและมุมมองความสัมพันธ์แบบมืออาชีพเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ทุกคนสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ได้แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนในประเด็นนี้เมื่อเธอออกมาชี้แจงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอกับ Ae Pasin เธอยืนยันว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการทำงานร่วมกันในโปรเจกต์เหรียญหลวงปู่ศิลาซึ่งสะท้อนถึงความสำคัญของการรักษาความเป็นมืออาชีพแม้ว่าจะต้องเผชิญกับความคิดเห็นหรือความเข้าใจผิดจากสาธารณะการที่เธอยืนหยัด ในจุดยืนนี้แสดงถึงความเข้มแข็งและการรู้จักให้เกียรติตนเองและผู้อื่นในวงการ วงการบันเทิงนั้นเปรียบเสมือนพื้นที่ที่ทุกการกระทำและคำพูดมักถูกตีความและขยายความออกไปการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและชีวิตการงาน จึงเป็นสิ่งสำคัญการปฏิบัติตัวแบบมืออาชีพไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือแต่ยังแสดงถึงความเคารพต่อเพื่อนร่วมงานและผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกๆระดับของอาชีพนี้ ในชีวิตของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณครอบครัวไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความสุขแต่เป็นแกนหลักของทุกสิ่ง ที่เธอยึดมั่นและให้ความสำคัญโดยเฉพาะลูกสาวของเธอที่เธอเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตความรักและการทุ่มเทให้กับครอบครัวได้สะท้อนออกมาในทุกการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของเธอ แม้จะมีข่าวหรือความเห็นจากสาธารณะหรือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เจนี่เลือกที่จะมองข้าม และไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาบั่นทอนความสุขของเธอ เธอให้ความสำคัญกับการเลี้ยงดูลูกอย่างมีคุณภาพและการมอบความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังและความเข้มแข็งของการเป็นแม่ นอกจากนี้การใช้ชีวิตในแนวทางของธรรมะยังเป็นอีกสิ่งหนึ่ง ที่ช่วยเสริมสร้างความสงบสุขให้กับเจนี่เธอย้ำว่าการหันเข้าสู่ธรรมไม่ได้เกิดจากความทุกข์แต่เป็นการเติมเต็มความสุขในชีวิตการเลือก ให้ครอบครัวและตัวเธอเองอยู่เหนือทุกสิ่งแสดงถึงความชัดเจนในเป้าหมายชีวิตและเป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับทุกคนในเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญ ในโลกยุคดิจิทัลการแสดงความคิดเห็นผ่านโซเชียลมีเดียกลายเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเผชิญโดยเฉพาะในวงการบันเทิงที่ทุกการกระทำของคนดังถูกจับตามองเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ได้แสดงให้เห็นถึงมุมมองและการรับมือกับคอมเมนต์เชิงลบอย่างสง่างามและน่าชื่นชม สำหรับเจนี่คำพูดในโลกออนไลน์เป็นเพียงปลายปากกาที่เธอไม่ได้ปล่อยให้มีอิทธิพลต่อจิตใจของเธอเธอเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่สำคัญกว่านั่นคือครอบครัวและความสุขในชีวิตเธอกล่าวอย่างหนักแน่นว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้เรื่องราวในโลกออนไลน์กลายเป็นสิ่งเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เธอให้ความสำคัญ นอกจากนี้การที่เจนี่วางระบบในการจัดการกับความคิดเห็นเชิงลบเช่น การให้ทีมงานช่วยดูแลและตอบสนองในกรณีที่จำเป็นแสดงถึงการรับมืออย่างมีแบบแผนซึ่งช่วยให้เธอสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสงบสุขโดยไม่ปล่อยให้เรื่องไม่สำคัญมาทำลายพลังงานของเธอ การรับมือกับคำวิจารณ์ของเจนี่จึงกลายเป็นบทเรียนที่น่าสนใจสำหรับทุกคนเธอแสดงให้เห็นว่า เราสามารถเลือกที่จะไม่ตอบโต้สิ่งที่ทำลายจิตใจและให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีค่าในชีวิตมากกว่า จากเรื่องราวของเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ เราได้เห็นการรับมือกับความท้าทายต่างๆที่มาพร้อมกับการเป็นบุคคลสาธารณะในยุคดิจิทัล สิ่งที่น่าสนใจและเป็นจุดเด่นคือวิธีที่เธอจัดลำดับความสำคัญของชีวิตอย่างชัดเจน ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ความเป็นมืออาชีพในทุกสถานการณ์ การที่เจนี่ออกมาชี้แจงเรื่องความสัมพันธ์กับ Ae Pasin แสดงถึงความชัดเจนและการรักษาความเป็นมืออาชีพในวงการบันเทิงแม้จะมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นเธอยังคงแสดงออกด้วยความสุภาพและให้เกียรติผู้อื่น ซึ่งสะท้อนถึงบทบาทของการเป็นแบบอย่างในวงการ การจัดลำดับความสำคัญของครอบครัวและตัวเอง เจนี่ย้ำชัดว่าครอบครัวโดยเฉพาะลูกสาวเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอการแสดงออกเช่นนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความรักที่มีต่อครอบครัวแต่ยังเป็นตัวอย่างที่ดีในสังคมที่มักให้ความสำคัญกับสิ่งภายนอกมากกว่าความสุขที่แท้จริง การรับมือกับคำวิจารณ์ในโลกออนไลน์ ในยุคที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นเวทีที่ใครๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เจนี่เลือกที่จะไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์เชิงลบมีผลต่อชีวิตของเธอการโฟกัสในสิ่งสำคัญและการสร้างระบบจัดการที่ชาญฉลาดทำให้เธอสามารถรักษาความสงบสุขในชีวิตได้ บทเรียนที่เราสามารถเรียนรู้ได้ สิ่งที่เจนี่แสดงให้เราเห็นคือพลังของการจัดลำดับความสำคัญและการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต การรับมือกับคำวิจารณ์ด้วยความสงบ และการรักษาความสัมพันธ์อย่างมืออาชีพเป็นสิ่งที่ช่วยให้เธอยืนหยัดในวงการบันเทิงได้อย่างมั่นคงและสง่างาม และนี่คือเรื่องราวและบทเรียนที่เราได้จากเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ผู้หญิงที่ไม่เพียงแค่ยืนหยัดในวงการบันเทิงอย่างสง่างาม แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้เห็นถึงคุณค่าของการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตความเป็นมืออาชีพ และการรักษาความสุขภายในใจ เรื่องราวของเธอสะท้อนให้เห็นว่าความสงบและความสุขไม่ได้มาจากสิ่งที่โลกภายนอกมอบให้แต่เป็นสิ่งที่เราเลือกจะมองและปฏิบัติด้วยตัวเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้และต้องการติดตามมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับแวดวงบันเทิงเศรษฐกิจ และบทเรียนชีวิตที่น่าสนใจอย่าลืมกดติดตาม Tasanook24 ช่องที่พร้อมจะเติมเต็มทั้งความบันเทิงและสาระในทุกมิติ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว และพบกันใหม่ในตอนหน้าที่จะเต็มไปด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจอีกเช่นเคย แล้วพบกันครับ